ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มิถุนายนนี้แถลงใหญ่คดีน้องชมพู่ คดีน้องชมพู่ล่าสุด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เผย เตรียมแถลงใหญ่มิถุนายนนี้ มีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ จากบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ได้หายตัวไปจากบ้านและพบเป็นศพบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพัก สอง กิโลเมตร เหตุเกิดเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งขณะนี้ระยะเวลาผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปี ซึ่งล่าสุด พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า คดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่ แต่วันไหนนั้นจะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้ง ตนเองเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก็ให้ดู เชื่อว่าไม่เกินมิถุนายนนี้ได้รู้ ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ ให้สังคมตัดสิน ด้านพ่อแบม พยานปากสำคัญเผยกับผู้สื่อข่าวว่า รู้สึกดีใจ ถ้ามีข่าวดีเกิดขึ้น เพราะว่าใครๆก็รอมานาน และดีใจกับพ่อแม่น้องชมพู่ด้วย ถ้าได้ข่าวดีในเรื่องนี้กกอกเราจะได้สงบ จะได้หมดความวุ่นวายกับปัญหาที่เกิดขึ้นที่รอมานานแล้ว ชาวบ้านกกอกก็รอมานาน ตอนนี้ยิ่งคนพูดว่าผมมากดดัน ผมก็ไปพูดไม่ดี ไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผมพูดมาทุกอย่าง คือผมพูดความจริง ผมไม่ได้แกล้งพูดหรือกุเรื่องขึ้นมา มันจะได้หมดความวุ่นวายกับชีวิตผมเสียที อยากให้มันจบๆไป คงต้องยอมรับกับความจริงที่ว่าจะต้องออกหมายจับ ใครๆก็ดีใจ อยากจะให้กกอกของเราไม่มีโจร ไม่ใช่ว่ามีโจร ยิ่งทำกับเด็กนี่ไม่มีใครหรอกครับ ผมอยากให้จับไปได้นะจะได้จบเสียที และก็คงดีใจที่ได้ยินข่าวดีอย่างนี้ คนตั้งเยอะแยะ ที่รอข่าวอย่างนี้ ถ้ามีข่าวดีอย่างนี้ ส่วนตัวของผมขอบคุณครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ ชื่อบทความว่า แผนอำมหิตกับ เจ็ด นาที คลิปนี้เป็นตอนที่สาม มีข้อความดังนี้ งั้นใครจะช่วยลุงได้ และจะช่วยได้อย่างไร อันนี้ทนายตอบไม่ถูก เพราะคนที่จ้องล้มลุง คงมีอำนาจไม่เบา ถึงยื้อคดีมาได้ทุกวันนี้ ส่วนทนายเป็นแค่ทนาย นักวิเคราะห์ข่าว ไม่ใช่ทนายของลุง ต้องให้ลุงหาทางช่วยตนเอง เพราะช่วงนี้ทนายก็ถูกใครไม่รู้ มาต่อว่าด่าทอ ทำลายน้ำใจ ไปเสือกเรื่องลุงทำไม โอ้ย คำด่าสารพัด จนเกือบถอดใจ แต่ว่าวันนี้ถูกปลุกขึ้นมาให้ช่วยลุงอีก ให้เขาไปหาคนอื่นช่วยเขียน เขาก็ไม่ยอม เพราะเขาไม่ไว้ใจ แถม ยอทนายว่าทนายเขียนเก่งมาก ทำให้ทนายเคลิ้มตามไปชั่วขณะ หลงกลต้องเข้ามาเขียนให้เขา เอาเป็นว่า ถ้าเขาทำสำเร็จ ลุงขายบ้านขายรถ ขายลูกขายเมีย ไม่พอค่าประกันตัว และค่าทนายแน่นอน เงินประกันตัวน่าจะใกล้ หนึ่งล้านบาท วงเล็บปกติ ห้าแสนบาท แต่คดีนี้เป็นคดีดัง ผู้ต้องหามีพฤติกรรม พฤติการไปข่มขู่พยานวงเล็บตามข่าวปล่อย แถมเป็นผู้มีอิทธิพล งั้นต้องประกันตัวสูงหน่อยแค่ หนึ่งล้านบาทเท่านั้น นี่ไม่นับรวมค่าทนายอีกบานทาโร่ แถมต้องต่อสู้คดีในชั้นศาล ชั้นต้นอีกหลายปี ศาลอุทธรณ์อีกหลายปี ดีไม่ดี ไปถึงศาลฎีกา เรียกว่า ถ้าใครไม่เคยเป็นผู้ต้องหา ไม่รู้ว่านรกบนดินเป็นอย่างไร นี่ไม่ใช่เกมเล่นหมากรุก เล่นแพ้แก้มือได้ อย่างมาก เงินพนันก็ไม่กี่ร้อยบาท แต่เกมนี้ถึงไม่แพ้ก็หมดตูด แต่ถ้าแพ้นอนคุก หลวงฟรี ลดโทษ ไม่ลดโทษ ไม่ต่ำกว่า สิบ ปีขึ้นไป เมื่อออกจากคุกกลายเป็นไอ้ขี้คุก ฆ่าหลานตัวเอง ไม่มี เอฟ ซี ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออีกแล้ว ฉิบหายยิ่งกว่าไฟไหม้บ้าน หนึ่งร้อย ครั้งเสียอีก ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล พุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันวิสาขบูชา ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งชื่อบทความว่าแผนอำมหิตกับ เจ็ด นาที ลองมาฟังตอนที่สองนะครับ มีข้อความดังนี้ ปัญหาไม่ว่าจะแผนหนึ่งหรือแผนสอง ยังไม่มีใครกล้ารับงานนี้ เพราะรู้ว่ามันอันตรายเกินไปที่จะปรับปรำชายวัยกลางคน และไม่มีเหตุผลใดที่พยานจะโผล่มาเวลานี้ นอกจากปล่อยออกข่าวไปเรื่อยๆ ให้คนคล้อยตามไปว่า เหตุที่พยานไม่ปรากฏตัวก่อนหน้านี้ เพราะถูกข่มขู่ และรับเงินค่าปิดปาก ซึ่งตรงกับที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่า มีการไปข่มขู่พยาน มีการให้สินบนพยาน ทั้งบ้าน ทั้งรถ ทั้งเงินสด ซึ่งไร้สาระสิ้นดี ห้าแสนบาท ไม่ใช่ห้าแสนกีบ เวลานี้ประมูลกันไปถึงราคานี้แล้ว พร้อมสู้ถึงหนึ่งล้านบาท หรือคิดว่าอีกไม่นานคงมีคนใจถึงยอมเป็นพยานเท็จ เพราะคิดไปคิดมาดีกว่าไปเดินส่งลูกอม เพราะโทษพยานเท็จนั้นเบากว่าโทษนั้น ถามว่าถ้าพยานเกิดขึ้นในเวลานี้ หมาตาจะเชื่อพยานปากนี้ไหม เชื่อแน่เพราะเข้าทางเขาพอดี แต่ศาลจะเชื่อหรือไม่ เชื่อก็เป็นเรื่องของศาล จับไว้ก่อน แถมค้านการประกันวงเล็บตามแผนงานที่ปล่อยออกมาแล้วว่า ไปข่มขู่พยานจะค้านประกัน ดังนั้น ถ้าเข้าทางนี้ ลุงนรกมาเยือนถึงบ้าน ล้างซวย หนึ่งร้อยวัดก็ช่วยไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ แผนอำมหิตกับ เจ็ด นาที ข่าวค่อนข้างชัวร์ลอยมาตามอากาศ จากกกอกผ่านมากรุงเทพ ลงใต้สู่ภูเก็ต เวลานี้มีกลุ่มอิทธิพลกำลังใช้อำนาจเงิน ควานหาพยาน เป็นคนในสองหมู่บ้าน เพื่อให้พยานดังกล่าวออกมายืนยันว่า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เห็นชายวัยกลางคน วงเล็บเป้าหมาย ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ขี่รถจักรยานยนต์ ขับตรงมายังบ้านสามหลัง หลังจากนั้นสังเกตเห็นชายคนดังกล่าวมีพฤติกรรมดังนี้ หนึ่ง รีบจอดรถซ่อนไว้ข้างๆบ้าน หลังหนึ่งของสามหลัง และเดินหันซ้ายหันขวา ตรงไปยังเด็กน้อยผู้น่าสงสาร และรีบอุ้มเด็กน้อยเดินหายลับไปยังซอยบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีชายสองคนจอดรถมอเตอร์ไซค์รออยู่ พร้อมกับส่งเด็กน้อยผู้น่าสงสารให้กับชายคนที่นั่งซ้อนท้าย และชายคนนั้นอุ้มเด็กน้อยให้นั่งตรงกลาง รีบขับออกไปจากหมู่บ้าน หรือเหตุผลที่สอง สอง รีบจอดรถซ่อนไว้ข้างๆบ้านหลังหนึ่งของสามหลัง และเดินหันซ้ายหันขวา ตรงไปยังเด็กน้อยผู้น่าสงสาร แล้วรีบอุ้มเด็กน้อยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์และขับไปทางสวนยาง ด้านหลังบ้าน ไม่ทราบว่าอุ้มไปไหน เข้าใจว่าคงเอาเด็กน้อยไปขังไว้ที่ใดที่หนึ่ง แล้วรีบขับรถกลับมาบ้านไปที่วัดวงเล็บ ถ้าเป็นเหตุผลนี้ก็จะมีพยานที่เห็นว่าพบชายวัยกลางคนที่สวนยาง แถมโดนข่มขู่ ซึ่งสอดคล้องกับแผนที่ปล่อยออกมา แต่จะแผนหนึ่งหรือแผนสอง เวลาทั้งหมดที่ชายวัยกลางคนใช้ไปก็ไม่เกินสิบนาที เข้าข้อสังเกตเวลาที่หายไปเจ็ดนาที